ครับผมสวัสดีครับวันนี้ TGPL เรามี เป็นช่วงเวลาพิเศษนะครับจะมาเฉพาะ เย็นๆวันศุกร์อย่างนี้ครับ คือ ผม Suki นะครับจะมาวิเคราะห์ไม่ใช่วิเคราะห์สิ มาสรุป patch ของ Dota 2 วันนี้นะฮะที่ขึ้นข่าวไปหลายคนอาจจะได้ดูในหน้าเว็บแล้วก็ อาจจะ <coughs> มีเรื่องอื่นที่เราจะคุยกันด้วยในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะอยากถามอะไรในเรื่อง ใน Dota แล้วก็ ในข่าวที่ขึ้นไปนะฮะก็เดี๋ยวจะมาตอบกันวันนี้นะฮะเดี๋ยวขอดูโพยกันนะ เดี๋ยวผมขอเปิดข่าว อันนี้ครับ แพทที่ขึ้นไปเมื่อวานนี้นะหลายๆคนน่าจะเห็นกันแล้ว เดี๋ยวเราสรุปโดยรวมก่อน <laughs> สรุปเลยแล้วกัน คือแพทเนี้ยถ้า เขาเน้นตรง gameplay เป็นหลักยังไม่มี content อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเกมมากมายนะครับอย่าง มาก็เนี่ยฮะ มี sniper ที่ปรับโมเดลใหม่แล้วก็ เป็น Tidehunter ในโหมด tutorial อันนี้จะ ไม่ค่อยมีผลกับพวกที่เคยเล่นผ่านมาแล้วแต่ว่าโหมดนี้อย่างที่เคยเขียนไปแล้วเมื่อครั้งก่อนนู้นคือถ้าเราเล่นโหมด tutorial เราจะได้ item ครับ เดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บนึงนะ ไม่ถนัดคีย์บอร์ด คือ item ที่ว่านี้เป็นเซตของ sniper ฮะคือ patch เข้าที่ใช่ครับquest mode มันจะให้ item เซต sniper แต่ว่าเป็นเซตหน้าตายังไงนี้ไม่อันนี้ลืมหาข้อมูลไว้ครับเพราะว่า มันเขียนไปเมื่อครั้งที่แล้วแล้วนะครับก็ต่อไป อันนี้เป็น Hero Model Breakdown คือ เป็นในส่วนของ Workshop ครับถ้าพวกที่ทำเขาเรียกอะไรนะทำ item ที่จะขายใน Steam Store ครับ คือมันจำเป็นจะต้องมีโมเดลพวกนี้และไอ้โมเดลตัวเนี้ยมันมีปัญหาอยู่เขาก็เลยมาบอกแค่นั้นเฉยๆคือเราไม่เกี่ยวข้องกับคนเล่นทั่วๆไป ส่วนcosmetic item update ก็เปลี่ยนหมวก Omniknight แค่นั้นเองครับแค่นั้น แล้วก็ ส่วนของ UI update เป็น อย่างที่ทราบคือ Nexon ของเกาหลีใต้ซื้อลิขสิทธิ์เผยแพร่ Dota 2 ในเกาหลี แล้วก็เนี่ยเขาเลยทำเป็นเขาเรียกอะไรนะจัดเรตติ้ง ให้ตัวเกมก็ ป้ายเตือนนี้ก็เขียนอย่างเงี้ยครับคือห้ามผู้เล่นที่มีอายุต่ำกว่า 12 ปีแต่ว่ามันคงไม่มีผลเท่าไหร่ในบ้านเรานะฮะ แล้วก็เป็นกิลระบบกิลอันนี้ก็ทำไว้เมื่อนานมาแล้วเหมือนกัน แต่ว่าก็คงจะไม่ได้ใช้เดี๋ยวผมไป ดู patch เก่าๆ แต่ว่าถามเรื่องกิลด้วยก็โอเคนะก็ยังตอบได้อยู่นะฮะ ถึง <laughs> จะเก่าแต่ยังตอบได้อยู่ แล้วเดี๋ยวมีคุยกันเรื่องบทสัมภาษณ์แล้วก็ สกู๊ปพิเศษในนาวีทำนาวีทำอันนี้ทำไว้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมหาก่อน หาไม่เจอ เดี๋ยว อ่ะช่างมันครับ เดี๋ยวค่อยหา โอเค จริงๆจริงๆผมเห็นด้วยกับการจัด rate พอสมควรนะ อย่างน้อยเราก็เกมบางเกมเราจะอาจจะไม่ได้เห็น <laughs> อาจจะไม่เห็นเด็กตัวเล็กๆนะนั่งส่งเสียงไวๆร้านเกมนะ แต่ว่า มันก็ไม่มีผลกับบ้านเราเท่าไหร่นะอันนี้ระบบกิลจะดูระบบกิลก่อนหรือว่าจะไป patch ก่อน ผมว่าไป patch ก่อนดีกว่า แล้วก็ setting UI ตรง Quick Cast Quick Cast นี่ ถ้าเราเคยใช้อย่างผม จะใช้แล้วใช้ warp คือผมจะไม่กด warp คือผมใช้ Alternate A เป็นปุ่ม warp แล้วก็จะไม่คลิกที่แผนที่คือเวลากลับบ้านนะ ผมจะกด Alternate แล้วก็ตัว A สองครั้งพร้อมกัน อันนั้นคือเหมือน double click ครับทำงานเหมือน double click ก็จะทำให้เราใช้ item แบบ instant คือใช้ทันที แต่ไอตัวเนี้ย มันจะทำให้ผมไม่ต้องกด A สองครั้ง ถ้าผมตั้งไว้ที่เดิมนะ Alternate A เหมือนเดิม แต่ข้อเสียมันคือนั่นแหละครับ ถ้าเกิดเผลอกดไปโดนมันก็คือใช้เลยนะ ก็แล้วแต่ใครถนัด ส่วนอันนี้ก็เป็น Keyboard Configuration ก็คือ ผู้เล่นใหม่ที่เข้าโหมด Tutorial Mode อ่ะมันจะให้แบบว่าความถนัดของเราว่าเราจะใช้รูปแบบไหนจะมีให้3รูปแบบเนี้ย ชัดๆหน่อย คือสามรูปแบบเนี้ย ใช้ไปเถอะครับ ยังไงเล่น Dragon Knight มันก็ใช้แค่2ปุ่มอยู่ดีนะ ก็ไม่ได้ใช้อะไรมากเท่าไหร่ก็แป๊บเดียวก็ได้เปลี่ยนแต่เดี๋ยวพอเราเล่น Tutorial Mode เสร็จก็ออกมาเปลี่ยนเหมือนเดิม ส่วนนี้เปลี่ยนไอเนี้ยครับไอพื้นหลังเนี่ยนะเห็นเมาส์ใช่ไหมฮะ ขาวๆเนี่ยครับจากสีดำเนี่ยให้เป็นสีขาว เปลี่ยนทำไมก็ไม่รู้นะ แล้วก็อันนี้ สิ่งที่ผมรอคอยฮะเป็น item ของเซนทอร์นะ ไม่มีอะไรอ่ะให้ดูความเท่ไปเผื่อใครที่ยังไม่เห็น อันนี้ก็เป็นของ Crystal Maiden นะ Control Guide มันไม่เรียกว่าเซตนะ มันมีแค่ชิ้นเดียวเองอะนะเป็นแค่อาวุธดีกว่า ไม่เรียกเซตหรอก ผมไม่เรียกมันว่าเซตแล้วกัน โอเค <laughs> นี่ Maiden เป็นมันไม่มีชื่อนะ ยังไม่มีชื่อลองไปดูมาแล้วนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น Lich อะของ Lich ไอตรงข้อมือมันเนี่ย ส่วนนี่เป็น Butcher Harvard set เป็น เขาเรียกอะไรนะมันมีเอฟเฟกต์คือเนี่ยไส้หล่อลากไส้นะ Butcher ลากไส้ ไอตรงที่เป็นเขาเรียกอะไรล่ะผมลืมแล้ว ไอตะขอไอเส้นเส้นของมันอะนั่นแหละฮะ แล้วก็อันนี้เป็นพ็อปเฉยๆประกอบฉากครับไม่มีอะไรมากผมเอามาแค่ภาพที่ เห็นชัดๆนะแล้วก็อันนี้เป็นเนี่ยไอระบบ tutorial ใหม่เป็น Last Hit Challenge คือ เหมือนกับระบบเขาจะจำกัดว่าภายในเวลาเท่านี้คุณจะต้อง Last Hit ให้ได้เท่านี้ แล้วก็คุณถึงจะผ่านเนี่ยก็เขียวๆก็คือผ่านนะ แล้วก็ไอเนี้ยไอตรงนี้แหละที่จะได้ เซต sniper แล้วก็จะมี quest ให้ยิง Tidehunter นะไอที่รูป Tidehunter หงายท้องเมื่อกี้ แล้วก็อันนี้เป็น quest ยืนเลนกลางเลนกลาง1-1แต่ว่าไม่แน่ใจว่าให้ใช้ Juggernaut หรือเปล่าไม่ต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าข้อมูลยังไม่ลึกขนาดนั้นนะ อันนี้เป็น progressive ว่าทำถึงไหนแล้ว ประมาณนั้นฮะ แล้วก็อันนี้เป็น open ตัวเปิดฉากเฉยๆยังไม่มีอะไรมาก ส่วนอันนี้ เป็นในเว็บต้นทางเขาบอกว่ามันคือ tutorial อันที่ 7 นะ แต่ว่า <coughs> ก็ยังไม่มีข้อมูลของมันเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เป็นโซนคนเสียตังค์นะ Compendium ใครเสียตังค์ไว้ก็น่าจะตื่นเต้นกับโซนนี้หน่อยนะ คือมันจะเป็นระบบสะสมการ์ดน่าจะรู้กันละมั้ง ถ้าเราเล่นเกมมันจะเหมือน item อะคือจบหนึ่งเกมแล้วก็จะมีโอกาสที่จะได้การ์ด แล้วก็มาสะสมการ์ดกัน แล้วก็ ไอตรงนี้ระบบFantasy Page Fantasy Page นี้เหมือนกับต้องเสียตังค์เพิ่มขึ้นนะถ้าไม่ผิดนะ แล้วก็จะเก็บคะแนนของ เขาเรียกอะไรนะ ผู้เล่นโปรของโปรคนนั้นๆอ่ะเนี่ยโซโล322นะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นระบบการ์ด คนไหนที่การ์ดของผู้เล่นคนไหนที่ยังไม่มีมันจะเป็นดำๆอย่างเงี้ยฮะไอ้นี่ <laughs> ผมชอบคนนี้นะจำไม่ได้แล้วว่าเขาชื่ออะไรแต่ว่าเออชอบชอบมาก อันนี้จะเป็นการ์ดอย่างเงี้ยครับจะเป็นดำๆเงาดำๆแบบเนี้ย แล้วก็ ก็เป็นวิเคราะห์ patch ก็อย่างที่ผมวิเคราะห์ไปคือมัน ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก ถ้าคนที่หวังเอาไว้นอกเหนือจากตัวเกมส่วนเนี้ยในตัวเกมก็จะเป็นพวกเนี้ยฮะ Ancient Apparition ก็ AA นะ จะ เวลาโดน ulti AA อ่ะอย่างที่รู้กันคือเลือดมันจะไม่ regen ด้วยวิธีใดๆเลยทั้งสิ้นนะ ต่อให้น้ำพุก็ไม่ regen แต่ว่า เหมือนจะเป็น bug หรือยังไงนี่แหละคือกด armlet แล้วก็ยังไม่มีผล แต่ว่าคือ patch เนี้ยเขาแก้แล้วให้ใช้ armlet แล้วเลือดเพิ่ม แล้วก็ skill ของม็อบนี่ ไอ strength อ่ะบวก strength อ่ะมันก็จะเพิ่มเลือดขึ้นเยอะๆอ่ะเออนั่นแหละหนึ่ง strength ได้13หรือ19นี่แหละครับหน่วย แล้วก็ Beastmaster skill Primal Roar อะไรเหมือน มีคนจะให้ข้ามอันนี้ไปอ่ะหรือว่าเราจะยังไงฮะ ไประบบกิลเลยหรือเปล่า เดี๋ยวผมอ่านไปเรื่อยๆแล้วกัน Beastmaster skill Primal Roar นี่คือจะ เวลาเราวากใส่ใครผมเรียกมันว่าวากนะ skill วาก ulti มานะฮะเวลาวากใส่ใครปุ๊บ มันจะมีผลแค่นิดเดียวฮะคือไอคนโดน slow อ่ะมันจะ slow แค่นิดเดียวคือเพิ่มขึ้นแค่นิดเดียวแล้วก็กระเด็นออกไปอีกแค่นิดเดียวจริงๆแล้วก็ skill ของ Brewmaster skill Primal Sprint Power Paralyze คือ skill stun ของไอแพนด้าตัวเขียวๆอ่ะไอแพนด้าหินอ่ะเออนั่นแหละ มัน stun ตัวที่กด Black King Bar ได้คือ Immune Magic ได้แต่ว่าไม่ทำ damage แค่นั้นเองนะนั่นแหละ skill ขว้างหินนะของไอตัวเขียวๆอ่ะ มันชื่ออะไรนะ Earth Spirit ใช่ไหมฮะเออนั่นแหละ แล้วก็ Dazzle skill Poison Touch ที่เขียนว่าหลบได้นี่คือ หลบได้ในกรณีแบบ Ultimate Blink อย่างเงี้ยฮะไม่ใช่ เขาเรียกนะไม่ใช่ skill ไม่ใช่ทักษะ dodge อ่ะไม่ใช่ dodge อ่ะฮะใช่คือใช้ blink หลบได้นั่นแหละ แล้วก็แก้ไข Poison Touch เวลาคือต้องบอกว่า เดี๋ยวลิงก์เดี๋ยวผมส่งให้ที่หลังนะหรือจะเอาเลยนะเอาเลยก็ได้อ่ะลิงก์นี้นะ คือ Poison Touch นี่มัน skill มันอ่ะ skill ผลของ skill อ่ะมันอยู่เยอะคือผลของ skill มันอยู่นานกว่า delay ของ skill กว่า cooldown ของ skill ทำให้สามารถใช้ซ้ำได้ เออทำให้สามารถใช้ซ้ำได้เพราะฉะนั้นไอ้กรณีเนี้ยคือใช้ซ้ำปุ๊บมันยังไม่นับใหม่คือมันยังไม่ refresh skill มันยังไม่ refresh ก็เลย ก็เขาแก้ไขแล้วก็ ทำ damage บางครั้งมันเขาเขียนไว้ว่าบางครั้งทำ damage เพิ่มขึ้น ไม่ใช่เพิ่มขึ้นทำ damage แค่7ครั้ง แค่7หรือ8เดี๋ยวผมมา ใช่แค่7ครั้ง แล้วก็ skill Shadow Wave skill heal เอาตามนั้นแหละครับตามที่คุณคชาพิมพ์มานั่นแหละฮะ คือไม่ได้เปลี่ยนไงเราไม่ได้เปลี่ยน user ไงฮะ skill heal Shadow Wave มานะ skill heal มันจะชิ่งหาเพื่อนใช่ไหมแล้วก็จะโดนเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆไม่ใช่เพื่อนศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเพื่อนเรา แล้วตัวเพื่อนตัวนั้นอ่ะโดนชิ่งศัตรูจะโดน damage ทีนี้ ไอชิ่งเนี้ยถูกปรับใหม่ มันจะไม่ชิ่งไปหา unit ที่กำลังหลับหรือล่องหนอยู่ คือจะมาเกียนมาไป wind walk อยู่ใกล้ๆแล้วก็มา heal ใส่ให้เลือดลดเนี่ยมันทำไม่ได้แล้วนะ แล้วก็ ข้ามไปไม่ใช่ข้ามไปต่อไปฮะ Enchantress แก้ไข skill Untouchable skill slow ฮะในทัวร์นาเมนต์จะไม่ค่อยมีคนใช้ เพราะว่า มันไม่โดนตี คือถ้ามันโดนตีนี่คือมันตายแน่นอนก็เลยไม่มีผลไปอัพอย่างอื่นดีกว่านะ ไม่มีผลกับ Spirit Bear คือลูกของ Lone Druid กับ Golem คือตี ตียังไงมันก็ไม่ slow ไอ patch นี้ก็แก้ไขนะ แล้วก็ skill ultimate ของ Enchantress อยู่เป็น skill Impetus มันจะคือผมเขียนอาจจะไม่เคลียร์คือ ถ้าอย่างเช่นเราปา skill ไปอย่างเงี้ยแล้ว unit แล้วเป้าหมายอะ warp ไปก่อน มันไกลมาก skill มันจะไม่มีผล แต่ว่าถ้าในระยะที่ใกล้ๆคือมันมีหมดระยะ skill มีหมดระยะถึงจะบอกว่าไกลยิ่งไกลยิ่งแรง แต่ว่ามันมีจำกัด แต่ผมไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหนตรงไหนคือขีดจำกัดของมันนะ ก็ประมาณนั้นฮะ ส่วน Gyrocopter skill Rocket Barrage ใน patch ที่ผ่านมายิง 31 ลูก แทนที่จะเป็น 30 ไม่รู้ว่าใครเป็นคนนับนะ <laughs> ยิง 30 ลูกภายในเท่าไหร่นะครับ 3 วินาทีใช่ไหมผมจำไม่ได้แล้วว่า skill มันออกกี่นาทีนั่นแหละฮะ 3 วินาทีหรือเปล่า ไม่รู้ใครเป็นคนนับด้วยนะ แต่ว่าถูกเปลี่ยนแล้วลดไปลูกนึง แล้วก็ skill cooldown ตาม database skill cooldown ลูกที่ 1 จะ slow 50%ใช่ไหมและลูกที่ 2 ก็จะ slow 20%แต่ว่าในที่ผ่านมา ใช่ไหมเฮ้ยผมพูดสลับเปล่าวะ เดี๋ยว skill slow 50%ถ้าถูกอ๋อใช่ คือถ้าโดนลูกแรกอ่ะมันลด 50%แต่พอลูกสองตกอ่ะ มันควรจะต้องเหลือ 20%คือไอ้ 50%นั้นอ่ะ มันหมด cooldown แล้วไอ้มันหมด skill มันหมดเวลา buff ของมันแล้ว มันควรจะต้องเหลือ 20 ถ้าโดนลูกที่ 2 แต่ใน patch ที่ผ่านมา มันคือยังโดน 50 อยู่เหมือนเดิม คือเหมือนกับว่า cooldown มัน refresh ฮะ ก็ถูกแก้ไข แล้วก็ skill Flak Cannon ปรับให้ยิงโดน ปรับให้ยิงไม่โดนไอ้ Familiar คือลูกของ Visage นะ ก็ไม่มีอะไรละข้ามไม่ข้ามไม่ข้ามผมพูดผิดอ่ะInvoker skill Ghost Walk ไม่มีผลกับ Golem แล้วก็ Primal Sprint คือไอ้พวก unit ที่ดูหน้าตาแล้วเหมือนมันจะกันเวทนะฮะไอ้พวก Familiar อะไรพวกเนี้ยskill Ghost Walk มันจะไม่มีรอยเท้า ไม่มีรอยเท้ามา เอาครับดีใจด้วยที่ get นะ คุณZK Cipher นะฮะแล้วก็ของคนอื่นต้องขอโทษด้วยนะที่ตอบที่ไม่ได้ตอบนะ เพราะผมเร่งภายในเวลาครึ่งชั่วโมงเพราะเราจะได้คุยเรื่องอื่นด้วย แต่ว่าอ่านทุกคนอ่านทุกคนถ้าเห็นLifestealer skill Face ถ้าจำไม่ผิดคือเวลาเราสิงไปที่ unit ตัวไหนแล้วอะแล้ว unit ตัวนั้นโดนใบ้อะเราจะกดออกมาได้ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ผมไม่ได้อ่านภาษาอังกฤษมาแล้วไม่แน่ใจว่าตัวเองแปลเคลียร์หรือเปล่าด้วย แล้วก็แก้ไขไอ skill Infest skill ulti คือสังเกตเห็นว่าเวลามันสิงอยู่ในเพื่อนอะไอคอนแดงๆมันอะมันจะกระตุกกระตุกกระตุกอะนั่นแหละ คือเขาแก้ไขตรงเนี้ยให้มันไม่กระตุก ไม่รู้ว่าทำได้ไหม แล้วก็เมดูซ่า skill Sprint Shot skill 1ที่ยิง4ดอกอะยิง4นัด AOE มันหายไป20 24 24หน่วย ประมาณดาบคี melee อะครับ ประมาณนั้นนะเออไม่รู้ว่าใครเป็นคนนับด้วยนะ นิโคไล skill Reaper's Sight สามารถลบได้ เขาเขียนมาอย่างนี้ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาใช้ลบ ไม่รู้ว่าใช้ perk ลบหรือเปล่า หรือว่าอะไร คือลบได้นะ ลบได้ไม่ได้ตก ไม่ใช่เขียนว่าลบได้นะ เออ ประมาณนั้นนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาลบด้วยวิธีไหนนะ เพราะว่าใน patch ก่อนหน้านี้บอกว่า คือใช้ยังไงก็โดนแน่นอน เออ ก็งงกับเขาเหมือนกันนะ ปักหน้า skill Nether Ward Nether Ward ไอตัววาดมันอะมันจะมี skill regen aura คือ skill ที่ regen นะ skill มันอะทำงานคือ regen แต่ regen ลบ300%ใช่ไหมถ้าผมจำเลขไม่ผิดนะ ลบเปอร์เซ็นต์คือ skill มันไม่ได้ลดลง แต่ skill มันเพิ่มด้วยค่าติดลบ นี่เขียนให้งงทำไมก็ไม่รู้นะฮะ ไม่ทำงานกับ magic immune คือไอตัวกันเวทมันจะไม่โดนแล้ว ใช่ มัน คือชื่อออร่ามันคือ degen ครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะมันในตัว skill มันเขียนว่า regen mana ลบ300ใช่ไหมถ้าคือผมจำเลขไม่ได้นะ แต่ว่ามันเขียนว่าลบอ่ะติดลบอ่ะคือ skill มันติดลบ ไอ้นิโคลายนี่ไม่ใช่ครับเขาไม่ได้พูดถึงเรื่อง buyback นะเขาพูดแค่ว่ามันสามารถเดี๋ยวผมเปิดไอของต้นทางให้เลยดู ภาษาอังกฤษป.4 ครับต้อง ให้อภัยกันนิดนึงนะฮะมันมาแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยคือก็ข้อมูลก็เนี่ยมีเท่าที่เขียนไว้แล้วนะฮะ เดี๋ยวรอมันโหลดก่อนเราก็ดูไปพลางๆก่อน sniper two shot two shot อ่ะเดี๋ยวแยกก่อนไอ้ skill headshot อ่ะเวลายิงติด stun อ่ะมันคือ two shot ครับไอ้ที่ยิงแล้วติด stun จึ๊ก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 อ่ะนั่นแหละ ไอ้ร่างเงาอ่ะ illusion อ่าน illusion แล้วกันไอ้ร่างเงา illusion อ่ะ มันจะไม่มีไอ้ตัว passive ตัวเนี้ย คือยิงเหมือนจะทำ damage นะทำ damage เพิ่มขึ้น50ใช่ไหมแล้วก็แต่ว่าไม่ติด stun แค่นั้นเอง Viper skill Concussive Sting ไอ้ skill ที่สอง skill สาม skill สาม skill ติดตัวฮะ คือทำ damage กับเพื่อนร่วมทีม ไอ้กรณีนี้จะเกิดขึ้นเมื่อ Viper ติดพิษ แล้วกำลังจะโดนเพื่อน deny คือเพื่อนตีเราอะแล้วเพื่อนที่ตีอะติดพิษ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือ skill ของskill ultimate ของ Frost Wyvern ใช่ไหม Frost หรือ Winter Wyvern เนี่ยไอ้มังกรน้ำแข็งอะที่ยังไม่เข้าอะ ที่เวลากดใช้ใส่เพื่อนแล้วใครอยู่ใน AOE อะมันจะรุมตีไอ้ตัวเป้าหมายอะนั่นแหละไอ้ skill Viper เนี้ยมันจะมีผลแค่ตรงนั้นแหละฮะ แล้วก็ unit ที่ติด skill Corrosive Skin ของ Viper คือติด debuff พิษมันอะ มันจะอยู่ได้กี่วิผมจำเลขไม่แน่นอนนะ perk ได้เออนั่นแหละไม่รู้จะ perk ไปทำไมไม่ slow เท่าไหร่ Witch Doctor skill Paralyzing Crack skill stun ของ Witch Doctor บางทีก็หยุดชิ่งถ้าเป้าหมาย blink หรือล่องหน ใช่เนี่ยผมเขียนอย่างเงี้ยคือเขาแก้ไขตรงเนี้ยเพราะว่าถ้าเป้าหมาย blink อย่างถ้าเราปล่อยใส่ Anti-Mage Anti-Mage มัน blink อ่ะ มันก็จะไปชิ่งต่อคนอื่น อยู่มันจะไปชิ่งต่อคนอื่น แล้วก็ไอตัวที่อยู่ในล่องหนด้วย คือพอชิ่งไปโดนแล้ว แล้วมันล่องหนพอดีมันจะไม่ชิ่งต่อ แต่ patch นี้เขาแก้แล้ว Paralyzing Crack ผมเกลียดชื่อนี้ จะจบลงทันทีคือจะไม่ชิ่งต่อแล้ว ถ้าไอตัวที่จะโดนชิ่งตัวต่อไปมี Linken Sphere คือในกรณีเนี้ยต้องแยกก่อนว่า ถ้าตัวไหนมี Linken แล้วโดนเป็นเป้าหมายแรก skill มันจะไม่ออก แต่ถ้าเป็นตัวที่ถูกชิ่งต่อ skill มันจะออก แต่ว่า patch ที่ผ่านมาคือ patch ปัจจุบันนี้เลยเนี่ยมันหยุดชิ่ง แต่ครั้งต่อไปคือหลังจากที่ patch เนี้ยอัปเดตแล้วอ่ะมันจะไม่หยุดชิ่ง Tranquil Boots boot heal รองเท้า heal นะ ปกติถ้าโดน damage จากBattle Fury มันจะยัง heal อยู่ ต้องโดน damage ที่ creep นะที่ skill ที่ creep มาไม่ใช่ creep ตีนะ skill ที่ creep จาก Battle Fury มา จะหยุดทำงานทันที แล้วก็ ถ้าเกิดเราใส่ Repel Repel คือของ Omni Knight อ่ะ ถ้า Repel ใส่ เดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปนิโคลายแป๊บนึง ไอ้หน้านี้โหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมไฮไลท์ให้ เนี่ยฮะเขาเขียนว่า fix being able to dispel Leper sight คือมัน dispel อ่ะ มัน dispel อาจจะใช้ repel ใส่ได้ หรือไม่ก็ BKB ได้นะ ประมาณนั้นนะฮะ คือลบอ่ะ คือมันเขียนว่าลบอ่ะ ผมไม่ได้เขียนว่าลบอ่ะ เออ ผมเขียนถูกนะ ผมอธิบายถูกนะ ไม่ได้เขียนผิดเออ Tranquil Boots ถ้า วิปกติแล้วผมใช้นะ trick นี้ไม่รู้ทุกคนใช้เปล่า เวลาจะดูร่างจริงของไอ้พวกที่มี skill แยกร่างอ่ะ ผมจะดูitem มัน คือถ้าพวกที่กด อย่าง Phantom Lancer อย่างเงี้ย ถ้ามี Tranquil Boots อ่ะ บางคนเขาจะกดเวลาเลือดเขาลดใช่ไหมแล้วพอกดปุ๊บ มันจะเป็นสีแดงๆอ่ะ มันจะมี cooldown ไม่ใช่สีแดง <laughs> สีแดงมัน Dota 1มันจะมี cooldown แล้วเราจะเห็น ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทีเนี้ยไอตัว illusion อ่ะ มันจะไม่ cooldown มันจะอยู่กับที่ไอเคสเนี้ย ที่ดูง่ายๆคือ bottle ขวด ถ้าใครเก็บขวดมาแล้ว แล้วกดใช้อ่ะ ตัว illusion ที่ถือขวดอ่ะ มันจะไม่มีน้ำยาอยู่ แต่ตัวจริงอ่ะจะมี เออ ไว้ดูตรงเนี้ย ส่วนไอเนี้ยคือมันจะปรับตามร่างจริง คือถ้าร่างจริง cooldown ตัว illusion ก็จะ cooldown อยู่ แล้วก็ community ก็คือระบบกิลมันจะเขียนถึงระบบกิลแล้วผมย่อมา แล้วก็ มันมี bug ที่ให้ report อ่ะ report คนที่เกรียนกับเราอ่ะนะ จะ report ได้มากสุดคือวันละ2ครั้ง แต่ iPad ที่ผ่านมามัน report ได้เรื่อยๆ คือเราเจอคนเกรียนใส่แล้วเราก็โมโหใช่ไหมแล้วก็ไปเกรียนคนอื่นได้เรื่อยๆเนี่ยเขาก็ป้องกันตรงนี้ไป แล้วก็ส่วนของ UI เป็น Quick Cast Key Binding ก็ไอส่วนที่อธิบายไปแล้วคือตั้งค่าปุ่มให้มัน ใช้งานได้เร็วๆนะ แล้วก็ปรับเสียงเดี๋ยวฟังเสียงดู ได้ยินเสียงกันใช่ไหมถ้าเกิดผมเปิดนะ เดี๋ยวผมเปิดเสียงไอเอฟเฟกต์กังก้า ไม่ใช่กังก้าสิ นี่เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยเนี่ยไอตรงเนี้ยไอตรงแดงๆเนี้ยเห็นปะ ถ้าใครยังไม่มีจะเป็นรูปเนี้ย รูปเดนดี้เนี่ย แต่รอฟังเสียง อันนี้เป็นเสียงใน tutorial mode เดี๋ยวผมพูดแทรกเมื่อกี้ ฟังใหม่นะหนึ่งสองสาม เสียงอันนี้เสียงสะพานพังนะ แล้วก็อันนี้เพลงใน tutorial mode เหมือนกัน อ่ะไว้แค่นี้ละกันมันเพลงมันวนไปวนมา แล้วก็อันนี้เสียง skill Earthshaker ฟังดีๆครับ เพราะว่า มันสั้นจริงๆ skill นี้มันสั้นจริงๆแป๊บนึงนะ ฟังนะ นั่นนะฮะจบแล้ว โอเคนะ ได้ยินนะ อันนี้เอาอีกรอบป่ะอีกรอบป่ะ ผมเปิดให้อีกรอบนะ มันเป็นเสียงเขาเรียกเสียงลมใช่ไหมเสียงท่อนซุงมันโดนลมอ่ะเออแล้วมันเกิดเสียงลมนั่นแหละผมไม่มันเป็นวิทยาศาสตร์เกินไปละช่างมันฮะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยววนไม่วนแล้วเนาะไม่วนแล้ว เออนั่นแหละครับนั่นแหละมันจะมีเสียงลม ถามคุณ KOD Baphomet ถามว่าเพื่ออะไร นั่นน่ะสิครับเขาทำเพื่ออะไรฮะแต่ว่า โอเคนะมันถ้าเราฟังถ้าเราได้ยินนะ ถึง 0.5 หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่ใช่ Echo Slam ครับ skill Fissure เออนั่นแหละ skill ที่มันยิงอ่ะ skill ปืนใหญ่มันอ่ะผมเรียกปืนใหญ่นั่นแหละมันจะมีเสียงตอนที่จังหวะที่มันง้างซุงมันมาจากหลังอ่ะ Echo Slam นี่ไม่ทันได้ยิน <laughs> ช็อกก่อนตกมาแล้วช็อกอ่ะดู sniper ไปเรื่อยก่อนก็ได้อ่ะ เราจะไปเดี๋ยวผมโพยก่อน นาวีแล้วกันไปเรื่องนาวีเนาะ เปิดไว้ไหมเนี่ย หรือจะแวะเข้ากิวกันไหม ระบบกิวเห็นแล้วเนาะไม่มีอะไรมากก็ ปล่อย คอนเทนต์ตัวนี้มาตั้ง2อาทิตย์แล้วปล่อย article ไม่ใช่คอนเทนต์ ก็ อันนี้ไม่มีอะไรมากอ่านละระบบใช่ระบบกิวไว้วันหลังนะ บทสัมภาษณ์ คือ ตอนเนี้ย บทสัมภาษณ์ที่เหลือนะคือผมบอกตรงนี้เลยก็ได้ spoil ไปก่อนเลยก็ได้ว่ามี Tell Me Why และ1 Tell Me Why นี่คือได้มาบางส่วนแล้ว อีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้เลยคือ ลาเคลถ้าใครมีคำถามจะฝากถามนะไปในข้อความก็ได้หรือใน เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้แล้วกันมันซูมแล้วผมทำไม่เป็นผมใช้ XSplit ไม่เป็น ผมเปิดคอมได้ก็เก่งแล้วนั่นแหละ มันไม่ใช่มัน <laughs> คือเราจะสัมภาษณ์ Tell Me Why พรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมจะลงบทสัมภาษณ์ Tell Me Why ซึ่งมีแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็กำลังทำอีกนิดหน่อย แล้วก็ที่เป็นน่าจะเป็นไฮไลท์ของทุกคนนะคือลาเคลคิดเห็นยังไงกับเรื่องเนี้ยเรื่องอินเทโซย้ายเกมเลยเนาะต้องเรียกว่าย้ายเกมเลย นั่นแหละว่าลาเคลคิดเห็นยังไง ส่วนไอ้ ใครมีคำถามจะถามเพิ่มก็ได้นะเพราะว่าคำถามที่ผมถามไปอ่ะมันเป็นคำถามที่มาจากผมไงที่มาจากสื่อใช่ไหมจากสื่อด้วยแล้วก็ นั่นแหละครับแล้วก็ส่วนตัวอีกนิดหน่อยซึ่งเพื่อนๆคนอื่นที่ อยากจะรู้นะอยากจะรู้เหมือนกันก็ฝากถามเข้ามาได้แล้วก็ คนอื่นก็เหมือนกันตัวอินเทโซเองก็ด้วยแล้วก็ตัวต้นสังกัด แบงคอกไททันด้วยถ้าใครอยากรู้คำถามเพิ่มใครอยากถามเพิ่มก็ส่งเข้ามาได้ใน inbox Facebook TGPL หรือไม่ก็มาโพสต์ไว้ในลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้เลยก็ได้ คร่าวๆคือ ตัวเดี๋ยวผมเปิดหน้าใหญ่ ตัว Inteso ถูกทาบทามโดยบางกอกไททันอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหากับทาง Tell Me Why คือบางกอกไททัน มาทาบทามไปตามที่ได้สัมภาษณ์ไว้แล้วก็ ตัวอินเทโซก็คุยกับ Tell Me Why แล้วทุกคนก็บอกว่าอันนี้ spoil มาก่อนทุกคนก็บอกว่าถ้าเพื่อนไปได้ดีก็เห็นดีด้วยก็ไม่ว่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ยังไงนะแล้วก็ อินเทโซยังไม่เคยเล่นเกมLOL มาก่อน ก็เลยทำให้ต้อง ยังไม่เป็นตัวจริงคือต้องเก็บตัวโดยที่จะมีเพื่อนๆจากบางกอกไททันเป็นเทรนเนอร์ให้ แล้ว ก็นั่นนะฮะแล้วก็คือยังต้องนั่งเป็นตัวสำรองไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าจะพร้อมตามที่คุณ เขาอ่านว่าซูบูใช่ไหม MM บอกผมว่าอ่านว่าซูบูนะ SVBU เนี่ยครับเป็นผู้จัดการทีมบางกอกไททันคนเนี้ยคนในรูปเนี้ยนั่นแหละบอกว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่ได้ลงแน่นอนนะเราก็หวังแต่ว่า เขาจะพร้อมนะเพื่อที่จะได้ดูฟอร์มแล้วก็ ผมถามไปแล้วว่ามีโอกาสที่จะกลับมาไหมเขาบอกว่า ก็แล้วแต่อนาคต ถ้าเป็นส่วนตัวผมนี่คือเรื่องนี้น่าจะมีส่วนเกี่ยวกับเรื่อง ที่เทมีวายก็แง้มมาด้วยคือเรื่องของการจัดแข่งภายในประเทศที่ Dota 2 อย่างที่รู้กันคือยังไม่มีสปอนเซอร์ยังไม่มี ผู้ถือสิทธิ์อย่างเป็นทางการเพราะว่าเพิ่งหลุดไปนะ ประเด็นนี้เราไม่พูดถึงนะ ผู้ถือสิทธิ์อย่างเป็นทางการยังไม่มี ซึ่งต่างกับ LOL ที่มีแล้วก็มีทัวร์นาเมนต์เข้ามาอย่างต่อเนื่องทำให้เงินในเกม LOL มันสะพัดมากกว่า น่าสนใจเป็นที่น่าสนใจมากกว่า แต่ว่า ตัว Ineso เองเขาก็ไม่ได้บอกว่า เรื่องเงินคือสาเหตุ เราก็จะไม่ขอพูดถึงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวลิงก์นาวีนาวี นาวีนาวี ไอ้นี่ดีกว่า นาวีนาวี มันลึกไปแล้วครับ เดี๋ยวผมตัดสินดีก่อน อ่ะ ปิดหลังบ้านไว้ก่อนไม่เห็นหลังบ้านนะ เดี๋ยวผมหาลิงก์นาวีแป๊บนึงฮะ นาวีนาวีนาวี สงสัย มันผมลืมดูเวลามัน 2 ทุ่มแล้วต้องตัดเข้ารายการของถ่ายทอดสดนะ รายการ Neolution Esport ของเล่น Dota นะฮะ แล้วก็เป็น Awake เจอกับWhat's Up Dude ไอนาวีนี้ถ้าพรุ่งนี้ ทางต้นสังกัด <laughs> ทางบอสเขามีเวลาให้อาจจะมาคุยกันอีกนะ แต่ว่าลงข่าวไว้ให้แล้วฮะ นะอยู่ในเว็บ TGPL ก็เข้าไปหาก่อน คุณกิติทัศน์มันหมดเวลาแล้วครับ มันเวลาเรามีน้อยนะมันเวลา golden time ครับ ทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มนะ เอาเป็นว่าขอบคุณที่ยังติดตามนะที่เห็นหน้าแล้วก็ยังไม่เบื่อกันก็ ครับ เดี๋ยวรีเซ็ตจะมารับช่วงต่อ ของการถ่ายทอดนั่นแหละฮะไอ้ Neolution Esport by เล่น Dota นะ ขอบคุณมากครับ ไว้พบกันใหม่ฮะ